สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาซื้อส้มตำร้านญาญ่านะครับ นี่ครับ นี่ก็แม่ค้าคนสวยนะครับ นี่ก็พ่อค้าคนรูปหล่อ เดี๋ยวมากินด้วยกันนะครับ นี่ก็ซื้อมาจากร้านญาญ่านะครับ ตำทะเลรวมครับ ก็มีแซลมอน มีกุ้งสุก กุ้งสด มีหอยแครงครับ แล้วก็มีพวกหอยนางรม ราคาก็อยู่ที่ชุดนี้ก็ประมาณ 340 บาทครับ มีใช้สิทธิ์คนละครึ่ง แล้วก็ติดไว้ก่อนได้ มากินด้วยกันนะครับ ไว้เจอกันในคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ